ตอนนี้ไปก็กาสที่บรรดาท,รท่านผู้โดบริษัทจินเจริญพระกรรมฐานเการอธิบายกรรมฐานคืนนี้ก็อขอสอเมาคืนนี้เมื่อคืนนี้เราได้ย้ำกันทั้งว่จาจุดของการเจริญพระกรรมฐานนี่จะพึงให้ได้ดีก็คือหนึ่งตัดกังวลให้หมดอขึ้นที่ว่ากังวลภายนอก ได้กระบุคคลอื่นนอกจากตัวเราหรือว่าถูกตงวลภายในได้กับร่างกายของเราตัดทิ้งไปเสียเลยหรือว่าภาระอันนี้เราไม่มีอีกเรามีแต่เฉพาะอย่างเดียวเดียวคุมจิตให้เป็นสมาธิหรือว่าใช้ป็นญาพิจารณารับรองความรู้ตางความเป็นจริงรายการที่สองเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ แการนี้สามนะครังงบที่วันห้ารายการและรายการที่สี่ทรงพรมวิหารสี่นี่เป็นหลักใหญ่ในการควบคุมกําลังใจแต่ว่าเราไม่สาม,มา,ารถจะควบคุมกําลังจใจได้ตามนี้การเจริญพระธรรมทานก็ไม่ม,มีผลนี่กฎสี่ราการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะต้องรักษาไว้ให้ได้ จะต้องสรงไว้ให้ได้ด้วยไม่ใช่สักเทวธรรมถ้ากดสี่เหตการนิประจำจิตขบันดาเป็นพุทธบริษัททุกขนาจิตจนเป็นเอกกคาตารมเื่อมีอารมณ์ทรงตัวขึ้นชื่อว่ากังวลไม่มีมีศีลบริสุทธิ์ยังับสิวณ์ห้าได้ตามกำลังใจที่เราต้องการ จิตทรงพรหมีหารสี่ตลอดวันอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงจัดว่าเป็นผู้เข้าถึงเปลือกความดีของพระพุทธศาสนานี่เราได้แค่เปลือกเท่านั้นสี่ประการนี้ทีนี้การจะทรงความดีระดับเปลือกวันนี้ก็จะขอพูดต่อการทรงความดีระดับเปลือกควาจริงระดับเปลือกนี่เป็นฐานสี่ ถ้าเราไม่สามารถจะทรงฌางสีได้มันก็ยังไม่ถึงเปลือกเว้นไว้แต่ถึงว่าถ้าจิตเราเข้าถึงปฐมฌานแล้วก็ทรงวีปััสนาญาณได้ที่เข้าถึงแก่นถึงแม้ว่ารมจิตจะไม่เข้าถึงฌานสีแต่เป็นแต่เพียง,งปฐมฌาน แต่ว่าจิตท,ทรงมีปัสนาญาได้ตัดสังโยกตัดแต่สังโยกสามขึ้นไปอย่างนี้ชื่อถึงกันเป็นสาระเป็นสิ่นสารยางยอดเยี่ยมที่พระพุทธเจ้าทรงการแล้น,นี้การจะทรงอารมณ์ได้เราจะไม่พูกกันถึงว่าการศีลสมาสุกศินพวกอะไรต่อไปอีกนี่เรากันดับแรกเราต้องการทรงสมาภาวนา สมถภา,าวานานี่แปลว่าอบายเป็นเรื่องสงบใจเป็นกําลังสําคัญใหญ่สำหรับนักปฏิบัติเพื่อความดีถ้าจิตใจของเราไม่สงบจะแล้วความกังวลมันก็เกิดสินมันก็ไม่ทรงตัวตอนนี้การกันจะทรงพราะมีหางสีมันก็ไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายจ,าจะเจอมิปัสสนาญยยางก็ไม่ได้ผล มีความสงบที่ชีว่าเป็นตัวทรงไว้ทั้งศีลทั้งสมาธิและปัญญามีความสำคัญมากจัดว่าเป็นกำลังใหญ่ในการที่เราจะสงบจิตทีังไงถ้าก็มองดูหน้าของนิวรณ์เออ้อตอนนี้เราศึกษากันได้นิวรณ์ถ้ารมใจของเรามีพอใจในรูปสวย รสอร่อยกลินหอมหรือว่าเสียงเพราะอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็พอใจในเรื่องสวยสดสดงามกันเลยกันของสวยคนสวยสัตว์สวย,ยใช้ได้หมดเรื่อว่าสวยๆแล้วคล้องใจอยู่ในความสวยเราสวยคนอื่นสวยมันก็เหมือนกันรวมความว่าจิตพอใจในความสวยสดสดงามอันนี้พระพุทธเจ้าให้ทรงระงับอารมณนี้ด้วย กายคตาลสติราสุพกรรมฐานต้องใช้อารมณ์ให้ถูกน่เรว่าจะเทนิบานิวอนถ้าเราปราบนิวอนได้จิตเราก็เข้าถึงปฐมฌานได้ในการเจริญพระกรรมฐานไม่จําเป็นจังเพราะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งตลอดการตลอดสมัยให้เป็นไปนตามอารมณ์ที่เกิดก็สิ่งที่ใช้โดยเฉพาะก็มีอยู่ก็จะกล่าวให้ฟัง เมื่อจิตมีความต้องการนักสวยระงามเกิดขึ้นก็ให้ใช้พิจารณาในด้านอาสุภกรรมฐานเป็นของสาคัญอสุภพพาะาพแปลว่าความไม่ไม่สวยไม่งามนี่พระพุทธเจ้าให้มองตามความเป็นจริงไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าสวยเนี่ยมันสวยจริงๆหรือดยัยงไงถ้าเราเห็นคนสวย นสวยสวยจริงๆมันต้องไม่สกปรกถ้าเราสกปรกล้วจะให้มันสวยยังไงว็ใช้ไม่ได้งั้นแต่คนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เราเห็นว่าสวยแล้วก็มองดูหาความจริงถ้ามันสวยจริงๆดีจริงๆสะอาดจริงๆแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องอาบผ้าชำระร่างกายรอยมันเป็นอย่างนั้นร่างกายจะส่งความดีอยู่ตลอดเวลา นี่คนก็ดีใส่คนดีที่เราว่าสวยแต่ต้องชำระร่างกายหรือเปล่านี่กันดูกันแบบผิวเผินที่เราจะเห็นได้ไง่ายๆตอนนี้ถามว่าจะไม่อาบน้ำสักเจ็ดวันนี่มาทนไม่ไหวเจ้าตัวเองก็ทนไม่ไหวอันเกิดกลางประเหงื่อใครเต็มไปด้วยความวโสโครกที่มาเอาสวยอะไรกันตรงนี้ นี่ใจของเรามันหลอกตัวเราเองนะนของที่มันไม่ดีไปหาว่าดีมันก็ลงนรกกันที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นเทวดาบ้างเป็นปุมบ้างเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง,เป,าง,เ,ปางเป็นเปรตบ้างแบ่งสุรกายบ้างที่หมุนกันไปหมุนกันมาอย่างนี้ก็เพราะไอ้ความโง่อนจิตของเลวหาว่าเป็นของดีที่มองเข้าไปทีทั้งคนแลสัตว์ ถ้าลุหนังก็ไปหาเนื้อถ้าเราลอกหนังก็ปลาออกหมดจะมีสภาพไปยังไงสิ่งที่เราคิดว่าสวยสิ่งที่เราคิดว่าดีจะมาติดอยู่ที่หนังกับป้านิดเดียวเท่านั้นถ้าลอกเข้าไปแล้วมันจะพบกับเลือดน้ำเลือดน้ำเหลืองนำ้นำหนองปรากฏอยู่ภายในเลือกเนื้อขึ้นไปมีโครงกระดูกเลือดตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่า มีเครื่องจากคุณทั้งหลายภายนานเต็มไปด้วยความสุขสงบอย่างนี้รียกว่าใช้ทั้งกายยังคตานุสติและอสุภกรรมฐานร่วมกันมีหาจุดนี้ให้มันพบหาความจริงเราจะเรียนระภกรรมฐานนี่เราค้นคว้าต้องการหาความจริงแล้วลองคิดดูที่ว่าถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนั้นความจริงมันเป็นอย่างนั้นร่างกายมันสุขสงบก็มันสะอาด ถ้าเราไม่สามารถจะมองเห็นภายในได้จิตมันดื้อก็สิ่งที่มันหลั่งไหลจะภายในดูมันก็แล้วกันน้ำลายที่เราอมอยู่ในปากได้เวลาพูดออกมาเราหยิบได้ไหมน้ำลายอยู่ในปากเราเราอมได้เรากลืนได้ถ้าพูดออกมาแล้วเรากลืนดีได้ไหมถ้าไม่กลืนแเอาเข้าไปอมได้ไหมถ้าไม่อมอมรอมือแตะ แล้วก็มาลเลงหน้าทำได้ไหมเราก็จะบอกว่ามันสกปรกแต่ข้อนี่มันสกปรกเรานี่มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในกายเราใช่ไหมอุจาระปัสสาวะก็เหมือนกันเราเังเก็นว่ามันสกปรกแล้วมันมาจากไหนอุจาระมาจากอาหารที่เราเลือกแล้วได้ดีขอนอย่างนี้ดีของนี้อย่างนี้อร่อยของอย่างนี้สะอาดประทิน ถ้ามันสกปรกเราก็ไม่กินเราคิดว่าเราสกปรกเราคิดว่าสะอาดแต่ความจริงมันสกปรกรปรกินกเขไปแล้วเลือกแล้ว้วยการทัโปงถ้าเวลามันเป็นกานกถ่ายออกมาในหยิบได้ไหมเขาบอกว่าหยิบไม่ได้มันสกปรกแล้วของทั้งหลายเรานี้มันอยู่ที่ไหนมันออกมาจากไหนออกมาจากกายเราใช่ไหมนีม่พูดึงร่างกายจริงเรื่องสกปรกพูดไปสักสิบวันมันก็ไม่จบ ที่เจริญนาวันแค่นี้ใช้ปัญญาิจริญนาหาความถี่ตัดความรู้สึกในธรรมะให้มันสวยสดสุยงามสะอาดสะอานตา,ามที่เราต้องการถ้าว่ากันทั้งด้านวัตถุเราเห็นว่าสวยก็ต้องดูไอ้วัตถุที่มันใหม่แล้วมันเก่าได้ไหมก่อนที่มันจะเก่าถ้าเราปล่อยไว้ไม่มีอะไรปิดบงังไม่เคยขัดสีเ่จะวีไว ถ้าที่ไม่ทีวันฝุ่นแล้วออมมันจะเข้ามาจับความเศร้าหมองมันก็จะเกิดนี่เกิดจากการภายนออเข้ามายุ่งกับมันนี่ถ้าการภายนอกไม่เข้ามายุ่งกับมันปล่อยไว้นานๆความเศร้าหมองก็จะเกิดขึ้นเองก็ไม่เก่าบันเสื่อมลงแต่ในที่สุดมันก็สลายตัว นี่เราถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้เป็นปกติอารมณ์ที่รักในรักในความสวยสดงดงามก็จะระงับไปความดิ้นรนในการต้องการความสวยสดงดงามมันก็หมดไปถ้าความดิ้นรนอย่างนี้หมดไปก็ชีอว่าเราชนะมนิวรตัวที่หนึ่ง <c oughs> เรากำลังแยากก้าวเข้าไปสู่บทุมาฌานซึ่งเป็นหลักใจที่จะเริยมวิปัสสนาญาณให้ได้พระอาริยเจ้า นี่นิวรณตัวที่สองได้กระโทสะความโกรธด้วยความเพียบบาดการคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นที่มีในใจอันนี้องค์สมเ็จพระจอมไตรบริมศั์สันดาบอกว่าให้ใช้เมตตากับกรุณาทั้งสองประการเข้าประหัตประหารเมตตาความรักกรุณาความสงสารให้คิดด้วว่าเขากับเรามีสภาวะเช่นเดียวกัน เกิดแก่เจ็บตายมีความทุกข์เหมือนกันถ้าเขามีความผิดก็มาบ้างก็จงนึกถึงจิตใจของเราเพราะอ้คนทุกคนเนี่ยที่กระทำไปแล้วทั้งหมดจะพูดก็ดีทำก็ดีเขาคิดว่ามันดีจริงทำถ้าหากว่าเรา,เารู้มันเลวมันจะไม่เหตุวามเดือดร้อนเขาไม่ทำแต่ทำไมถึงยังทำามชั่ว อันนี้ก็เพระวจิตที่เป็นอากุศลอาโกลน์ในจิตคือความเร็วมันเข้ามาสิงใจเหมือนค้ายกับผีสิงมันยอมใจให้โมเมาเข้าใจว่าความเร็วเป็นความดีคนที่ถูกผีสิงหรือผีที่กิเลสสิงแบบนี้ก็เป็นการที่คนค้องคการให้อภัยสึงก็ทําผิดไม่ผิดระเบียบวินัยก็เชื่อเราให้อภัยได้สมัครส่วนตัว ถ้าผิดกฎหมายผิดวนินัยผิดระเบียบอันนี้ต้องลงโทษตามวินยัยตามระเบียบไม่ถือไม่ใช่ผิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าระเบียบและวินยัยทั้งหมดเขาวางไว้เพื่อบุคคลทําความดีที่ถ้าไปละเมิดเข้าก็แสดงว่าชั่วถ้าเราไม่ลงโทษก็แสดงว่าเราปล่อยให้เขาชั่วตลอดไปอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเรามีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสาร คนที่รักกันสงสารกันยึดต้นารรมตะวังกันไว้ไม่ใครขั่วไม่ใครเลวนี่การลงโทษตามระเบียบตามวินัยถือว่าเป็นการเมตตาปราณีเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทําความชั่วนี่นเมื่อเรามีความรักความสงสารและอ้ความโกรธความยำบ่ายที่ประทุสร้ายมันก็ไม่มีเพราะถ้ารวม่นความรักความสงสารและเพศนนี้เราทรงใจไม่อยู่ องสมเด็จพระบรมโคก็มีวิธีแนะนำอีกให้ใช้กระสินสีอย่างกระสินสีเรียกว่าวัน,นะกระสินคือกระสินสีนแดงสีเหลืองสีขาวสีเขียวอย่างใดอย่างหนึ่งจับก็ให้เป็นอารมณ์ให้จิตตรงในภาพกระสินนั้นไว้ก็สาม,มารถที่จะทำลายโทสะจริตได้ เมื่อจิตใจของเราทำลายโทสะจะิตได้ก็จะมีแต่รมเยือกเย็นถ้าโทสะเป็นรมเล่าร้อนถ้าเราทำลายมันได้มันก็จะมีความเย็นจิตจะมีความสุขจะทรงสมาธิอยู่ได้นานรีกว่าเราก็ใกล้จะถึงพระนิพพานเต็มทีทุกอย่าแล้วแม้แต่จะเดินสมถะภาวนานีนินวรณ์ตัวที่สามความง่เหงาเข้านอนตัวนี้แก้ไม่ยาก ให้ลืมตาให้กว้างบ้างเอามือขยี้ตาบ้างเอาน้ำล้างหน้าบ้างเห็นดูดาวบ้างเดินไปเดินมาบ้างนี่ตามิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำกับพระมหาบุคันลานะเพราะว่าพระมหาบุคัลานะไป,ไปปฏิบัติกับพระพุทธเจ้า่านั่งหลับนั่งง่วงพระพุทธเจ้าไปแนะนำให้ปฏิบัติตามนี้นี่ถ้าการอย่างนี้เกิดขึ้นก็แก่แบบนี้ นิวรณข้อที่สี่คือทัจกุกุจักความพุ่งสั้นและลำคาญอันนี้องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศา,าสัดาทรงแนะนำให้ใช้อนาปานุสติกมรรมฐานโดยเฉพาะไม่ต้องภาวนาบทใดๆทั้งหมดแต่ฝืนไปพิจารณาและพิจารณาเข้าไาจิตลนสร้างอยู่แล้วก็จะช่วยันสร้านใหญ่ ไปให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวล่ให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกเอาเพียงคำนี้จับเฉพาะลมให้ใจเข้าให้ใจออกถ้าจับอย่างนี้มันยังไม่อยู่เอาละไม่เอาเฉยๆเอานิมิตเข้าไปด้วยนิมิตอันนี้ไม่ใช่ภาพห้ใจเข้าหาใจออกหนึ่งคู่นับเป็นหนึ่งนับไปด้วย หาใจเข้าใ,ใจออกนับไปสองเป็นคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่ถึงคู่ที่สิบตั้งเก์ไว้ว่าตั้งเป็นหนึ่งถึงสิบเราจะไม่ยอมใหอารมณ์จิตคิดอย่างอื่นเราจะจับผีเพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกเท่านั้นแค่ไม่ต้องทํามากแค่สิบก็เลิกสิบถ้าสิบเป็นสัน้นแว่าในการบางครั้งการนับมันก็ไม่ทรงตัวเหมือนกันมันลิ่นไม่ยอมหยุด อันนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำบอกว่าถ้ามันดิ้นไม่ยอมหยุดก็ให้เลิกเสียถ้าเราไม่เลิกก็มีวิธีอย่างเลยนั่นก็คือปล่อยให้มันคิดไปตามอารมณ์มันอยากจะคิดอะไรเคยคิดตามอธัธยาศัยแล้วก็คุมกาลังใจเราไว้ถ้ามันเลิกคิดมาอะไรเราจะสรงสมาธิเหมือนนั้น ถ้าเราปล่อยอารมณ์คิดไปแบบนี้ไม่นานประมาณห้านาทีสิบนาทีไม่เกินยี่สิบนาทีเป็นอย่างช้าอารมณ์จิตตันก็เย็นเลยมันจะเลิกคิดพอมันเลิกคิดเรามาจับอารมณ์ให้ใจเขาออกตอนนี้จะมีอารมณ์ด่งเป็นฌานท,ทันทีแล้วก็จะทรงสมาธิอยู่ในนานนี่เป็นวิธีการที่จะระงรับติวอนค่อยๆระงรับมันไป นี่วัน้อทดีห้าการสงสัยในคำต่างสอนพระองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องนี้ที่นี้ไม่ต้องบอกธรรมะถ้าสงสัยแล้วจะมานั่งทำเกลือกันมาอยู่ที่นี่ล่ะไปนอนอยู่บ้านไ่ดีกว่าหรือข้อนี้ไม่ต้องอธิบายราะคนที่มานั่งนี่ทั้งหมดแสดงว่าไม่มีความสงสัยเลิกกันยก่ยยอ่อยไป นี่ธานีบอลทั้งห้ารายการนี้ถ้าเราสามารถระงับได้ตามวิธีนี้ใหม่ๆก็ก็จะระงรับไม่ได้นานเป็นสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีหรือสิบนาทีเป็นอย่างมากถ้าสิบนาทีก็เก่งแล้วถ้าเราจิตมันก็จะมันก็จะสัน้นแต่ว,ว่าจับมันดึงเข้ามาใหม่มันไปไหนก็ให้มันไปมันเฉยนี่มันก็ไปไอจิตที่มันสั้นมาเป็นแสนแสงกลับ อยู่ๆเราก็จะมาจับ้มันนิ่งเฉยๆมันอยู่ไม่ได้นานรากวถือว่าเท่าทรงจิตเราทรงจิตอยู่ได้บ้างถ้ามันไปเรารู้ว่ามันไปใช้เวลาไม่มากนักเราก็ดึงกลับเข้ามาอีกให้ทรงอารมณ์อยู่สั้ครู่หนึ่งมันก็หนีไปอีกอย่างน,ยงนี้ก็ยังดีกว่าสภาวะเดิมที่เราไม่รู้ว่ามันท่องเที่ออยวไปประเดงวไม่จิตก็เราเริ่มมีสมาธิแล้ว ม่องค์สมเด็จพระบดีแก้วกล่าวว่าการกการีาริป,าปรากฏตามิกล่าวแล้วอย่างนั้นท่เรียกว่าคณิกะสมาธิคืทรงได้บั่งไม่ได้บั่งดึงกันไปดึงกันมาแล้วก็จกับประทรงไว้ชั่วขณะหนึ่งมันก็ดึงออกไปดึงออกไปแล้วคิดอะไรต่ออะไรว่าคนบรรูุสึกตัวอ้าวที่เพิ่นผ่านไปชแล้วหรือแล้วก็ดึงกลับเข้ามาใหม่อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมใจเรียกว่าคณิกะสมาธิ ขณะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยการทรงอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าผู้ที่ได้คณิกะสมาธิวันหนึ่งสามารถทรงจิตให้สงบเส็นเชงชั่วขณะจิตเดียวพระพุทธเจ้ากล่าวาว,ว่าเราเรียกว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้ไม่ว่างจากฌานคณะสมาธิที่ทรงไว้ได้เว,เวลาตายไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงในแบบสบาย เราไปสวรรค์ได้เราก็เหยียดมนุษย์ได้ถึงแม้จะบอกว่าไปสวรรค์นี่สู้ไปพรมไม่ได้ไปพรมสู้ไปนิพพานไม่ได้แต่ขั้นแรกให้ก่อสวรรค์ไม่ได้ก่อนก็ที่ว่าเป็นกําไรผมเสียไปเป็นความดีมีความสุขต่อไปแล้วก็ก้าวต่อไปเพื่อสู่สภาวะแห่งความเป็นพรหมและพระนิพพาน เอาละสำหรับเวลาการที่จะพูดกันเลยมามากแล้วเขสัญญาณบอกหมดเวลารากฏแล้วต่อทดีนี้ไปเขาบรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มั่นสำหรับนักปฏิบัติเพื่อกมาฐานใหม่ใหม่และกล่าวว่ตามพยายามจับลมให้ใจเข้าออกให้รู้ลมเข้าลมออกอยู่ถ้าเราจะภาวนาก็าภาวนาตามบทียาใส หรือว่าจะคุจเจรณาอะไรก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา